ดีครับเพื่อนๆป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวต้มบ่อสร้าง จังหวัดเชียงใหม่ นี่บรรยากาศของร้านเพื่อนๆนี่ สองคูหาเลยข้าวต้มบ่อสร้าง อ่ะเราก็สั่งเมนูไป 4-5 เมนู สั่งข้าวต้มมา2ถ้วยนะครับอาจารย์เอ๊ะบ่อท่านนะ เมนูนี้เราสั่งเป็น ราคาไม่แพงเพื่อนๆ70 บาท ยำ วุ้นเส้นหมูสับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมูพะโล้ชุดนี้100เราดูราคาแล้วตัวนี้70 บาทคะน้าปลาเค็ม ตัวนี้หมูทอด หมูทอดนี่100 บาทนะครับเราดูราคาแล้ว ก็เป็นบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆร้านข้าวต้มบ่อสร้างนี่อยู่ติดถนนเลยบรรยากาศ นี่บรรยากาศเพื่อนๆโอ้ นี่บรรยากาศ ร้านนี้เขาบรรยากาศโอเคเลย กุนเชียงน่าทานมาก เราสั่งขาหมูด้วย เมนูก็เยอะมากเลย นะ นี่ก็เป็นเมนูนะครับเพื่อนๆนี่ เมนูของร้าน เมนูเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆราคาไม่แพงเพื่อนๆ ประเภท เมนูหลายๆประเภทหลายประเภทเลยเพื่อนๆแนวผัดนี่70 บาทเองไม่แพงเพื่อนๆ พวกผัดนะครับราคาไม่เกิน100เพื่อนๆ กะเพราหมูเค็ม เมนูเยอะมากนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆ เมนูเยอะมากนะครับแนวพะโล้ แนวต้ม แนวทอด นะครับ เครื่องดื่ม นะครับนี่เรายังนั่งอยู่ครับเพื่อนๆนี่บรรยากาศลูกค้าเต็มโต๊ะเลย ครับลูกค้ามาเรื่อยๆลูกค้าขาประจำ บรรยากาศเพื่อนๆสงสัยไหมเนี่ย ต้นไม้อยู่กลางถนน ทำไมก็ตีเส้นกันเชียงอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่วิ่งได้แค่2เลน ต้นเพราะว่าเขา ต้นไม้นี่เขาอนุรักษ์ไว้เนี่ยเพื่อนๆนี่ เสียไป1เลน เลยแถวกันเชียงนะ โอ้ ต้นไม้อายุ100 ปีเต็มเส้นเลยเส้นนี้